สายการบินไทยเวียตเจ็ทเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้า นาฬิกา ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ นายชัชวาลปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในการปลูกต้นไม้ ภายใต้โครงการ Fly Green Metro Forest ซึ่งจัดโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท โดยมีนายวรเนติ ล่าพระบาง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยเวียตเจ็ท กล่าวรายงาน โดยได้กล่าวว่า ไทยเวียตเจ็ทยังคงดำเนินกิจกรรมที่อุทิศตนเพื่อสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน เช่น การลดการปล่อยมลพิษจากการปฏิบัติการบิน รวมถึงกิจกรรมส่งเสริม การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ลดสาเหตุของภาวะโลกร้อนที่มนุษยชาติกำลังเผชิญอยู่ด้วยความมุ่งมั่นในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตเมืองของประเทศไทย และในครั้งนี้เป็นการเดินหน้าโครงการที่สองสู่เชียงใหม่ เพื่อสานต่อปณิธานของเราในการปกป้องสิ่งแวดล้อมและโลกใบนี้ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการก่อตั้งกองทุน Fly Green Fund และสายการบินไทยเวียตเจ็ทได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่การก่อตั้งกองทุน Fly Green Fund เป็นต้น และสำหรับโครงการในวันนี้ ได้เดินหน้าร่วมกันปลูกต้นไม้จำนวน ห้าสิบ ต้น เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ โดยกิจกรรมครั้งนี้ นายชัชวาลปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมปลูกต้นไม้พร้อมด้วยผู้โดยสาร สมาชิก นักเรียน นักศึกษา และพนักงานของสายการบินเวียตเจ็ท และสื่อมวลชนเกือบ หนึ่งร้อย คน ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว สินชัย พัชรธนาพร รายงาน
ให้เกิดบรรลุเป้าหมายสูงสุดก็คือ โลกน่าอยู่นะครับทุกพื้นที่สีเขียวก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณสายการบินเวียตเจ็ทนะครับที่ได้ริเริ่มกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนโดยส่วนรวม ผมเชื่อมั่นว่าโครงการ Metro Forest จะเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมอีกมากมาย ที่จะตามมาในอนาคตและเป็นส่วนสำคัญในการเดินหน้า ต่อสู้กับวิกฤต พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อทวงคืนอากาศบริสุทธิ์และเพิ่มพื้นที่สีเขียว ไม่เฉพาะแต่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รวมถึง เป็นประโยชน์ต่อ พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศและก็เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกของเราโลกของเราจะน่าอยู่นะครับถ้าเรารณรงค์และก็ช่วยกันปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้นมากขึ้นนะครับผมต้องขอกราบขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ครับนะครับ ขอบพระคุณคุณชัชครับจัดขึ้นในครั้งแรกณสวน หกสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกรุงเทพมหานครนะครับ เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และในวันนี้ในโอกาสที่เราได้สานต่อกิจกรรมดีๆแบบนี้ครั้งที่สองณอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ครับ โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ คุณวิรัตปราบทุกผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง คุณอาณดานิรันตรายกุล ผู้อำนวยการอุทยานหลวงราชพฤกษ์และคุณสถิรวัฒน์พลนาคกรรมการผู้จัดการสายการบินไทยเวียตเจ็ทร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรม Metro Forest ในวันนี้ครับ
การลดคาร์บอนนะครับ จึงเกิดกองทุน Fly Green Fund นะครับ แล้วก็ใน ในในในกิจกรรมของกองทุน Fly Green Fund นี้ได้ร่วมกับมูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับที่ผ่านมาเราได้มีการจัดตั้งโครงการหลาย ๆ โครงการมากมายนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับมูลนิธิและก็กองทุน Fly Green Fund นี้นะครับ เรามีกิจกรรมในเรื่องของ Garbage Hunter ในเรื่องของการกำจัดสิ่งปฏิกูลต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นมาแล้วในพื้นที่ภาคใต้นะครับ แล้วก็เรามีการระดมทุน มีการจัด กอล์ฟ charity นะครับ เพื่อระดมทุนแล้วก็เพื่อสร้างสร้างทุนในการดำเนินกิจการต่างๆ ของมูลนิธิการ Fly Green Fund นะครับ แล้วก็เมื่อพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่